ข้อแนะนำในการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ ในส่วนข้อมูลการบริหารงานของหน่วยงาน ข้อมูลการบริหารงานบนเว็บไซต์ของหน่วยงาน ควรแสดงข้อมูลที่สำคัญอย่างน้อยได้แก่ 1. แผนดำเนินงานประจำปี 2. รายงานการกำกับติดตามการดำเนินงานประจำปี รอบ 6 เดือน 3. รายงานผลการดำเนินงานประจำปี 4. คู่มือหรือมาตรฐานการปฏิบัติงาน 5. คู่มือหรือมาตรฐานการให้บริการ 6. ข้อมูลเชิงสถิติการให้บริการ 7. รายงานผลการสำรวจความพึงพอใจการให้บริการ และ 8. e-service 1. การเปิดเผยข้อมูลแผนดำเนินงานประจำปี ส่วนใหญ่หน่วยงานของรัฐมักจะเรียกว่า แผนปฏิบัติราชการประจำปี สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรียกว่า แผนดำเนินงาน มีระยะเวลา 1 ปี โดยหน่วยงานของรัฐควรแสดงแผนดำเนินงานประจำปีในทุกๆปี รายละเอียดของแผนการดำเนินงานประจำปี ควรแสดงโครงการหรือกิจกรรมที่จะดำเนินการ งบประมาณที่ใช้ ระยะเวลาการดำเนินงานเป็นต้น 2. การเปิดเผยข้อมูล รายงานการกำกับติดตามการดำเนินงานประจำปี รอบ 6 เดือน ควรแสดงรายงานการกำกับติดตามการดำเนินงานประจำปี รอบ 6 เดือน ที่มีรายละเอียดความก้าวหน้าในการดำเนินงานในช่วงระยะเวลา 6 เดือนแรกของปีงบประมาณปัจจุบัน และต้องมีความสอดคล้องกับแผนการดำเนินงานประจำปี โดยเนื้อหาและรายละเอียดงาน อย่างน้อย ต้องแสดงความก้าวหน้าของการดำเนินงานในแต่ละโครงการหรือกิจกรรม และงบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 3. การเปิดเผยข้อมูล รายงานผลการดำเนินงานประจำปี รายงานผลการดำเนินงานประจำปี หรือ Annual Report เป็นรายงานที่แสดงผลการดำเนินงานตามแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณที่ผ่านมาสำหรับรายละเอียดของรายงานอย่างน้อยต้องประกอบไปด้วย ผลการดำเนินการโครงการหรือกิจกรรม ผลการใช้จ่ายงบประมาณ ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะ ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย 4. การเปิดเผย คู่มือ หรือมาตรฐานการปฏิบัติงาน ควรแสดงคู่มือหรือมาตรฐานการปฏิบัติงาน หรือคู่มือของพนักงานและเจ้าหน้าที่ มีไว้ให้เจ้าหน้าที่ได้ยึดถือปฏิบัติเพื่อให้บริการหรือปฏิบัติงานให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยรายละเอียดคู่มือต้องแสดงถึง วิธีการ และขั้นตอนการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ 5. การเปิดเผย คู่มือ หรือมาตรฐานการให้บริการ ควรแสดงคู่มือหรือมาตรฐานการให้บริการ หรือคู่มือประชาชนสำหรับประชาชนใช้เป็นข้อมูลในการขอรับบริการหรือติดต่อกับหน่วยงาน โดยควรมีรายละเอียด วิธีการ ขั้นตอน กรอบระยะเวลาที่ชัดเจน 6. การเปิดเผยข้อมูลเชิงสถิติการให้บริการ ควรแสดงข้อมูลสถิติการให้บริการของหน่วยงาน โดยจำแนกเป็นแต่ละภารกิจ เช่น การรับจ่ายภาษี การดำเนินการทางทะเบียน ทั้งนี้ควรจำแนกเป็นรายเดือน และปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน 7. การเปิดเผยรายงานผลการสำรวจความพึงพอใจการให้บริการ ควรแสดงรายงานผลการสำรวจความพึงพอใจการให้บริการของหน่วยงาน ที่ได้ดำเนินการสำรวจความคิดเห็น และความพึงพอใจจากประชาชนที่รับบริการในภาพรวมของหน่วยงานของปีงบประมาณที่ผ่านมา ซึ่งควรแสดงผลสำรวจอย่างน้อย 3 ประเด็น คือ ด้านกระบวนการและขั้นตอนการให้บริการ ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ ด้านสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก 8. การเปิดเผย e-service หน่วยงานของรัฐที่มีภารกิจในการบริการประชาชนจำเป็นอย่างยิ่งต้องจัดทำ e-service หรือระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์ภาครัฐ ซึ่งเป็นการให้บริการข้อมูลและการทำธุรกรรมของภาครัฐ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางมาติดต่อด้วยตนเองทำให้ประชาชนประหยัดเวลา ค่าใช้จ่าย และได้รับบริการที่รวดเร็ว